ปุยฝ้าย AF ล้วงเลขปิงปองพี่เก้ากุมารวัดสว่างอารมณ์เลข 3 ตัวตรง แฟนคลับแห่คอมเมนต์ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์หรือปุยฝ้าย AF นักร้องสาวพ่วงตำแหน่งนักแสดงสาวอารมณ์ดีได้เดินทางไปทำบุญไหว้พระณวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมโดยได้กราบหลวงปู่แป๊ะและโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นรวยไหมรวยโยยโยยกราบหลวงปู่แป๊ะข้าหลวงปู่แป๊ะวัดสว่างอารมณ์แคแถว หลังจากนั้นปุยฝ้ายได้ทำสิ่งที่เหล่าแฟนคลับต่างรอคอย นั่นคือการไปล้วงเลขปิงปองกับพี่เก้ากุมาร โดยเลขที่เธอจับได้คือ1 ถึง 4 ถึง 6 เลขปิงปอง1 ถึง 4 ถึง 6 จากพี่เก้ากุมาร หลังจากปุยฝ้ายโพสต์รูปและเลขปิงปองที่ได้ออกมาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามบางคนแสดงความคิดเห็นว่าเลข1 ถึง 4 ถึง 6 นี้เป็นเลขเด็ดบางคนก็ขอให้ปุยฝ้ายโชคดีบางคนก็แซวปุยฝ้ายว่า รวยแล้วนะ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าการที่ปุยฝ้ายไปล้วงเลขปิงปองที่วัดสว่างอารมณ์นั้น เป็นการทำบุญและขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยนิยมทำกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสำคัญๆ เช่นปีใหม่ หรือวันเกิด นอกจากนี้ยังมีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่เชื่อว่าเลขปิงปองที่ปุยฝ้ายจับได้นั้นมีความหมายลึกซึ้ง และอาจจะเป็นเลขนำโชคของเธอในอนาคตก็เป็นได้ ปุยฝ้าย AF กับความเชื่อเรื่องเลขเด็ด ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์เป็นดาราคนหนึ่งที่ยอมรับว่ามีความเชื่อเรื่องเลขเด็ดและมักจะไปทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์อยู่เป็นประจำ ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการเสี่ยงทาย และการขอเลขเด็ด การที่ปุยฝ้ายไปล้วงเลขปิงปองกับพี่เก้ากุมาร อาจจะเป็นการสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมไทย หรืออาจจะเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความโชคดีก็เป็นได้ สรุป การที่ปุยฝ้าย AF ไปทำบุญไหว้ พระณวัดสว่างอารมณ์ และล้วงเลขปิงปองกับพี่เก้ากุมาร เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการเสี่ยงทาย ด้วยเลขปิงปองก็แสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องเลขเด็ด และการทำบุญยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย